Eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คริเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา
วันนี้รู้สึกดีใจภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันดีที่จะบวชลูกชายครับที่รอคอยมา ยี่สิบเอ็ด ปีที่จะบวชลูกชายสองคนในครั้งนี้ รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง
จ้าวันนี้ดีใจจ้าที่จะได้บวชลูกชายทั้งสองคน ก็รอมานาน
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ดีใจครับที่ได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่ครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายครับ สวัสดีครับ ครับก็ดีใจนะครับที่ได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับก็วันนี้ก็ท่านก็รอคอยมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ในการบวชครั้งนี้ก็จะได้บวชให้ท่านได้ครบหนึ่งพรรษาครับ
กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ทุกข์ ที่เคยล่วงเกิน แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ในกาลครั้งนี้ด้วยเถิด
มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคะคะมติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายทุวจนังชนกา ยามเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจกะ วาทเกตุง วาทาภิโร ปิตะมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ
อายสมโตรวนาราคาสาอุสมปทาเปกขายาติสังฆสาปัตตะกลังอาหังวรยานันจะ
วรจิตตันจะ
วรจิตตันจะอันตรายิเกธัมเมปุจฉายังปริสุทธาตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตติวรังวรญาโนจาวรจิตโตจาสังฆังปสมทางยาจันติอายสมตารวนาราเขนะอุชาเยนะสังโฆวรญาณันจาวรจิตตันจาอุปสัมปาเทติอายสมตารวนาราเขนะอุชาเยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระห โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนัง อธิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา
ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวา นัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สพเพปฏิ ทิตาไมหัง มัทเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร